นะไม่อยู่คือว่า
อยู่ใส่แดดจะเหมือนบ้านเฮา อยู่บ้านเฮามีความหักใคร สนุกหัวใจในหอยยิ้มไมตรี เมตตาอาลีน้องพี่ลาวเอ่ยเมตตาอาลีน้องพี่ลาวเอ่ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนนะคะ พบกับช่องเจสีในตอนค่ำๆกันแล้วกันว้าย รถจะเหยียบหัวนะคะขนข่าวพี่น้องขนข่าว วันนี้ยายแก่ขึ้นมาช่วยด้วยค่ะ นางมารอบแรงค่ะเมื่อเช้า
สวัสดีค่ะ
นางบริขึ้นมานางว่าไปเบอร์อันเขาตัดเข่าของเพื่อนก็เขาเริ่มตัดแล้วปัญญาพรเริ่มตัดแล้ว
ตัดแล้วค่ะ
อ่าอ่าอ่ามาขนข่าวมือกล้องเฮาคือบ่มีล่ะคะ
จับเองเลยเฮ้ย
บ้าเหรอ
เป็นมือกว่า
ไอ้ยายขีเป็นมือกล้องนะคะ บ่เป็นว่าถ่ายบ่ให้เห็นหัวนะคะถ่ายมันแบบ เห็นมันเห็นไปเบิร์ดเลยเด้อค่ะ อ้าวสวัสดีคุณมือกล้องค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> ไม่ยายนี่ยังอยากหลานบ่คือไหน
ยังนอนบรรทมพักผ่อน
โอเคค่ะยายขีเป็นมือกล้องนะคะ
อ้าวสบายดีพี่น้อง
มามามา
เออ
จุดขนข่าว
เออ
พี่น้องค่ะ
เป็นมือกล้องเด้อ <laughs> บ่อยากคือเจ้าของช่องไปได้แล้ว
จะเป็นคนจัดยายเจเป็นยายแกแล้วย้อนเก่งค่ะ ให้ยายแก่เป็นคนโยนค่ะ
ยายนี่เพิ่นบ่ลงมามือกล้อง
โอ้ยเราต้องกระลงมา อ๋อ มาไปแล้วมาสบายดีสบายดี ห้องประสานเสียงระนาดของวง
เออ บอกแล้วแล้ว
ดังก้องสบเสียง
พากันกู้เขาพี่น้องเอ้ย
นักยูเข่าแต่ว่านี่โอ้ย
โอ้ยมี
ดำเลย
มีแต่ น้องแต่หนุ่มกับเจ๊เจี๊ยบหั้นแหละ
มอดนุ่งกับนี่
มันได้อยู่บ่
ลกลกกล่องไว้หน้าแต่วะ
เด้
นั่งรักหัวเลยเหรอป้า
เออมากออกอันนึงก็ได้อะ มันอยากเหลือมเนาะพี่น้องเอ้ย
คนอะไรอะไรเข่าเร็ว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 
<laughs>
ว่าเท่านี้ก็ที่ให้
วันนี้เจ๊เจี๊ยบ <laughs> ใจดี
โอ้ โห
<laughs>
โหมันคือเก่งแต่ว่า เนี่ยมันคือแห้งจะจับวีเดียวมือเดียวมือเดียวโลดป้าด
ใคร ใครจะเข่าล้นยากอยู่
แขนมันสิบรุษมานะบอกน้อยได้นี่ มักย่องคนเนี้ยก็เถ่าแห้งกับมักย่อง ตายแล้วว่า
<laughs> ไปทางโฮมก่อนพี่น้องเอ้ย
อือ เข่าแห้งกับมักย่อง โอ้ โลนเบิร์ดปลา
ใครกูเก้าอยู่พี่น้องจ๋า เข้าปีนี้
ไป
ที่นักๆ
ขาดพูดเลย หมดไหม
กดบ่
หมดไหม
อย่าเอาเต็มหลายเฮ้ย
อุ้ยใส่รถนะ
อย่ามันหนักเด้มันเงียงนี่ในนี่หนทาง
เนี่ยก็สร้างมัน
น้อยบ่เห็นหัวเจสี
มือกล้องนะจ๊ะ
ห่วยเฮ้ยบ่บ่ได้ชินปานใดเฮ้ย
สิว่ายัง โอ้ยแต่ก็ เอาเลย
เออเอาตัวนี้อีกก่อน
เอาไว้ต้องมองเขา
เอาตัวนี้มัดนี่เด้นี่นี่นี่
มันแห้งแล้วเช้า มันแห้งแล้วบ่มีแห้งดีเลย
มาเป็นมือกล้องตีซะแหละเจี๊ยบ
ไปบุกไปจับบุก
คอยสิคน เจ้ามาเป็นมือกล้องให้เจซี
เอาอีกแล้ว
คอยเออพักผ่อนเด้
เปลี่ยนอีกแล้ว
เพราะแน่นอนเป็นลมไม่ทุกข์ถึงขั้นเป้าน้ำหมดแล้ว
ตกเป้ายังวะ สาดเอารถ
เม็ด ข้าวเหนียว
มันหนักเด้อข่าวนะ โอ้
เขาก็สิกล้านี่อยู่ข่อยว่า กล้าเขาข่อยเบาเบา
หนักหนักเป็นไง
แล้วไปอันเขาปลูกนะเป็นว่า
โอ้ไม่หมดครับ โอ้ แต่ยอมบอกว่าบอก
เออเอา
โอ้
พอแล้วมันหนัก
จัดก็บ่เป็นเด้
เอาเอาเอานั่นแหละเอาออก
เหลืออีกหนึ่งกอง หายังคือลายๆน่ะ
เวลากูโตนก็โตนแบบ ตั้งโตนั่นแหละเฮ้ย
นี่จังหวะ
โตนรถไฟกะ
คือในยายแหล่ได้เฮ้ย
ฮะ
คือยายแหล่มื้อน่ะได้
สวยไหม
เออเออ
สวยค่ะ
สวยไหม
สวย พ่อมึงนั่น <laughs>
ตายไปแล้ว
นางงามขนข้าว
นางงามข้าวเหนียวค่ะ
นางงามเข้างานได้นี่บ่แม่นเขาดอก
โอนเขางานยังเดียวค่ะ ล้ม เหนื่อยแล้วเหนื่อยยุติใช่หรอ ต้องลงเหรอ ไม่ไปเลย ลงก็ได้
พักโฆษณาก่อนเด้อค่ะ
อ้าวเย้ เย้เย้เย้
<laughs> อ้ายอ้าย
ลง
ลงนะแม่จะไปอยู่ยังไงน่ะ
ไป
ยายกีจะจะไปยังอยู่ใต้รถ
ลงมาอย่างนี้ไปนะเฮ้ยอะไร ได้แล้ว
ไปจ้องทั้งพี่จะไปอยู่ทางนั้นน่ะไม่สิทับคอเอา
มันสิไปได้
มาแม่
อ้าวคอยคอย ยายจีอย่าเข้าไว้นะ
เออจะเข้าอันนั้นนะ
คอย ลงมา
คอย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  ว่ายุเกือบยายแหล่เด้อจะให้เป็นคือยายแหล่เด้อ
เกือบแม่นคือยายแหล่เลย
เออ
มานี่นะ มันตะกอนลงอีก
เอาลุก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 
มันลงมาทางพี่โพดเนาะ
เขาต้องเอาโจ๊กถากถากลงเด้
แม่นแหละมันอันนั้น
ไปต้องไปค้นเข่าขึ้นโอ้ยขาดเกือบกู อีนาวนอนเจาะ
<laughs>
นี่นี่พักกระทบที่ดินนี่
โอ้ไม่พากันโกนขี้ดินเลย
ขาดเลย
ไปค้นลงอีกปะ เออได้แล้ว
กองเอาไปเอามากันสิจะมากองอยู่หน้าเลยพี่น้องว่าวตกโลกกับบตกแตกค่ะคัดกองอยู่เฮือนเวลาซีมันกับเขาเฮือนเบิด เลยเอาไว้นี่ล่ะค่ะ
ดูยามันนะ
เดี๋ยวก็จะให้เขามาอัน อัดอัดอยู่ลุมเลยแล้วก็เอาขึ้นไว้เทียงคือปีนี้อาจจะได้ เอาขึ้นใส่เทียงหน่อยนี่ล่ะเพราะว่ามันจะกี่มาก
ของเธอกับกล่องนี้บ่
ฮะ
ของเธอกล่องนี้บ่
ยังก่อน
ของเธอกับกล่องนี้นี่
ได้ลงไปแก่เอาเทือละสองสามก้อนเมื่อไหร่ว่า มันบ่มีมงไว้เอาเมื่อกะ
บ่
คนลงไปนี่กูโค้นขึ้นเลย
เออพ้นลงมาเขาสิกองดอก
ขึ้นแล้วก็พ้นลง
ฉันค้นขึ้นแล้วเธอค้นลงแบบนี้นะ
เออเดี๋ยวสิก่อนจะไปต่อ
ปัดมื้อนี้พัดคือแดดเนาะ
นี่คอยสิพาเฮ็ด
เออ อ่ะพาเฮ็ดบ่ได้ก็พาเฮ็ด นี่ข้อยสิพาเฮ็ดแบบ
ข้าวของเฮานี่บ่ได้เน้นหมากนะคะเน้นเฟืองนะคะ
เพราะว่าคนบ่ค่อยกินหมากบ่
สมมติร่วมกันได้ร้อยก็สอบทั้งข่าวเจ้าน่ะก็เริ่มกินอยู่นะข่าว ร่วมเมดเด้
โอ้ยมันก็ได้หลายกว่าหั้นแหละมื้อปีนี้นะข้าวเออ
ว้ารวมกันนั้นก็กินแต่ซุมพี่น้องเนาะกับตุ่มแหละ
ข้าวหนักกะด้อ เอาไปขายนะสิน่ะลักไปขายน่ะ
ขายเลยไม่ได้กิน
คนบ่ต้องกิน ไฮโซคนถูก เขาเบิดกินอยู่เหล้ากันย้อนขายเป็นผู้ชาย
โอ้ยจะอ่อนไม่เนาะเม็ดมันนะเขานะ
ยามเอื้อยไปอยู่แล้วก็ร้อยคือเหล้า
รถแรกค่ะรถแรกค่ะรถแรก
เกือบปีนค่ะ
เราปีเกือบปีค่ะเกือบแม่ปี
เขาให้ ขนาดนะ
อันเดือนแจ้งนะครับกับมานั่งอยู่กองเพื่อนกัน
<laughs> บ้านี่สิมาหามึงน่ะไปสิ
อ้าวมาชวนกันลักเอาไปขาย
<laughs> มื้อแลงมื้อแลงมามาอันน่ะบ่มื้อแลงนี่
มานั่งคุยกันนะครับพี่น้อง
ตอนเย็นเรามานั่งคุยกันนะคะ
แล้วกูว่าแน่แบบ เออ
คอยอายหลายปีบ่เห็นมีข่าวข่าวส่งมา ลืมแล้วหรือคำสัญญา อ่ะคนกันนั่นเร็วๆนะสิ เฮ็ดไวๆแน่
ขอสปอนเซอร์ด่วน
ฮู้บ่ว่ามันฮ้อนนี่ ก็ยังก็
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ต้องมาด่วนใช่ไหม โอ้ยมาค่ะขาดเลย
ฮอตร้านแล้ว
เออค่ะแล้วที่เดี๋ยวแล้วเที่ยวไปไหนก้อยมาค่ะ
แต่มันเบิดฝนแล้วล่ะ
ว้าย
กินฮอดอันตะข้าวยังน้อยเนาะ
งานเก่านั่งที่เวรแต่ของเก่ามันก็ตากแดดตายดีกว่า
บ่ได้
ลุกแน่
มุมนี่งามได้ <laughs> มุมนี่งามแล้วสิ
ตายจะ ตายไปแปดชั่วโมง
เนาะมันหนักเลยล่ะ แต่มองคนในดอกตัดเมื่อวานนี่ก็สิบ่ได้ดอก <laughs>
อันพวกนี้พวกนี้แห้งนะจ๊ะ
เออ
รู้นะวะ
ไปห้องสกอร์ปัดว่านพนันอยู่ได้
งานเขานะ
อะไรคุ้มยา
แต่มันมี
โอ้ยปัดบ้านไหนก็บอกขึ้นมาบดีขายแท้
ตอกมาแต่ปีกายนี่
ฉันพอดอก
แม่ปีนี้มาขายจนออกอะไร
บริเวณมาขายซื้อแต่แต่สองปีที่แล้วยังมาใส่อยู่เออ
เขาขายหมดเขาขายดี
<laughs>
ดีเขาขายหมดเขาขายดี
เนาะ
ว้ายเขาจะเพื่อนหัวเมื่อยนะ
ว้ายทำไมไม่ได้จะได้
<laughs>
ได้นี่ได้เมื่อยเลยวะ
เออ
เราเราไม่เที่ยวจังเมื่อยเลยว่าคือจะคนกันเนาะ
ฮะ
เมื่อยนั่นเด้
เหนื่อยแล้ว
ร้อยหนึ่งกันปะ
ได้ข่าวไล่ก็รออีกแล้วบ่
ไม่ตอนนี้แล้วเราไปกันเราไปเลยกับรถนะคะรถแรก อันนี้มัดเข่าตัดนะพี่น้องเอ้ย เราจะเน้นเฟืองนะคะ อันนี้เน้นเฟียงเอานะคะ มัดเข่าลี่รอนอยู่ค่ะโอ้ยบางได้กี่ฝุ่นกับพี่น้องก็สิ่งง่ายตรบอบกวนประมาณนี้นะคะ โอ้โหเขาก็แก้ไปสองรถค่ะมันจะได้จักรถมั้ง โอ้ย ง่ายเด้ พี่ดอกกระตัดยำลงไป รถที่สามรถที่สามกำลังมา
ดอก
พักโฮมก่อน
สวัสดี
พักโฮมก่อนกำลังสั่งไอติมเย็นๆมากิน
อันนี้แห้งเดียวอยู่เฮิง
ไปเมื่อยก็เมื่อยเด้
<laughs> แห้งกระพักเฮิงบ่
เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย
ไปเลยไปเลย
โอ้ยเฮ็ดเวียกไปสิบ่เมื่อย ไปจังว่าแต่นอนอยู่ก็ยังเมื่อย
คันบ่มีซุมน้อง บ่มีซุมน้องแห้งลอยแหละลงลอย
มันเป็นแนวใดมันคือเจ็บคอถ้าเอาไอติมเย็นๆมากินแก้เจ็บคอมันก็นะ เนี่ย
เอามาเอา
มามาเอามาเอานะคะ ไอศครีมเดี๋ยวมันจะละลาย กินให้อร่อย
ไว้เย็นแขว
กินยังไงให้อร่อย
สบายดีครับพี่น้อง กินข้าวผัดเสร็จแล้ว
อืม อร่อย
โอ้โหเยอะแยะ
น้องอ่างวะ
กินนี่ กินไอติมให้ตั้งไงด้วยตา
ที่มันก่อน
แจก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 ไปไว้เลย มาแบบดอกมันฉีดละลาย
เอาไว้ปานนั่นสิ
อืม เขาออกจากรั้ว
บ่ออกว่ะ
คงแล้วนะ
ครับก็ขับข้าม
ได้ดิ
สีง่ายบ่
เออได้
บ่ได้กิน
รถที่สี่ค่ะ <laughs> พี่น้อง สังเกตนะคะ อันนี้เราเน้นเฟืองนะคะ เราเน้นเฟียงนะคะเราไม่ได้เน้นข้าวค่ะ ข้าวว่านข้าวมัดไอ้ข้าวว่าน ก็สิประมาณนี้นะคะ
แต่จะอ้างเขาละโทษให้ละอายเด้
บ่ได้อ้างแล้ว ถ่ายให้เบิ่งนี่แหละ ขี้ไล่ก็ถ่ายแล้วเนี่ยมัดเข่าหัวโปมัดเข่าหัวโป อ่ะยกเจี๊ยบยกเจี๊ยบ ยาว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 รถที่สี่ค่ะได้หลายเข่าได้หลายโพดโพค่ะ อันทั้งบ้านเจ้อามาลาเพิ่นในสี่รถเนี่ยเพิ่นได้เข่าตั้งหลายกระสอบนะคะ แต่ว่าทางนี้สิได้พอ สิบสอบปะคะสี่รถ <laughs>
กัน
อืมยายนี่น่ะก็จะเป็นบ้าแล้วบ่แม่นเมากะแลมบ่เขาสิขี่รถได้พี่ไป
สีลำลำ
นะเออ
แต่อยู่ที่เด็กคนเด็ก
ไปเห็ด
อ้าย
บ้านเฮานี่ โอ้ย มาเอาไปไทย มันเป็นอะไรคือเจ็บคอถ้าท่านนั่ง
อย่าบอกสิได้กินยาตืม
เอากระแลมแดกลงซีหลอดค่ะ
เฮ้อบ่ต้องห่วงได้มื้อแลงได้กินยาตืม
กินแล้วบ้าบ้า
กินแล้วเราก็กินน้ำรู้แหล้ว
แรงขายสั้นบ้าบ้า
มันมาเลยอ่ะเนี่ย
มามามาเร็วเร็ว
มาบ่เบิดจ้ะ
มาเร็ว แบกไปเลยไปเลย ไปแล้วไปแล้วเอาไปอ่ะ
เราจะได้
มาแล้ว
เฟืองกองโตโต ทางนี้นะใหญ่นะไปทางนี้จิลิตเนี่ย ไม้แค่ค่ะ ไม้แค่
ไอ้กินคักแน่ ไอ้กินคักแน่ได้เรื่องข่าวที่ได้ให้พูดไปนะ
ยายขี้มาเก็บตรงพี่ เจ้ามาเก็บตรงพี่
เดี๋ยวคุบมาแล้ว โอ้ยมัดเลย
เป็นบ้า สิมาให้เรามัด เอาเข้ามามัดน่ะมันแล้วฮะ
ไปจอดกัน มานะเข่านะ
คนเขางามเด้อพี่น้องเด้อ อยากกินอีกแล้ว
น้อยแล้วมันใหญ่
<laughs> มัดเขางาม
ลุกแล้วนะไม่ต้องเมื่อยมีปั่นให้กินอยู่หรอกนี่เสาละ
โอ้ ตกบ่
ปั่นมาเพื่อสอบเพื่อสอบ
บ่ได้หิวข้าวนะ
อย่าเอานะ
ขับบ่แซ่บเข้าไป
เขาแค่
ขับบ่แซ่บ
มันใส่ละลายลูกไข่เดี๋ยวจะเป็นหน่อย
มันสิได้บ่มันก็ได้จะเฟืองอะไรจะกระเบิ่งแล้วก็หลัวอยู่
เครื่องก็ได้ทางงัว
โอเคพี่น้องคะเดี๋ยวจังไปเบิ่งว่าเขาตีรถได้หลายปันไดอยู่ร้านค่ะ
จน
ลายกระเบื้องนั่นแหละ
เส้นหลุดถึงมองไว้
โอ้ยตาย
เบิกก่อนจี
เบิ่งก่อนนี้เดี๋ยวเลย จะมาเบิ่งก่อน
นากันนาแคมทาง
เขาว่าควันอยู่นะเดี๋ยวนี้นะกะย่ามันนะยังกะถ้าเบิ่งบาดปั้นเถอะ ค่ะ
ได้ขี้แต่ใส่ ลายเสือลายแมว
ได้ยังกะยามันเกี่ยวว่าตะเกียวเขาแล้วนี่นะนี่
<laughs>
เนาะ ใช้พอแล้วก็ตอกนี่นะ
อ๋อ
เฮ้ยพออะไรอยู่ น้องเอ้ย ได้มันบ่งามเฮ้ย
คือบ่เห็นมันงามเนี่ย
เนาะยางมันละ
อืมยามันแยะเอา
เขางามกว่าก็มีอยู่ตัวนี้มันขี้ไล่
อีหยังมันนี่
แสน
อันจะเป็นหมูมันแต่นนั่นก็ได้เนาะ
ไปเลย
อุ้ยลายอีหลีมันเนี่ยพุ่น มันหางมันใหญ่นึงบ่พุ่น
มาไหมเฮ้ย
บินยั่วๆอยู่
เอาว่าอยู่ใช่ไหม
เพิ่น เพิ่นน่ะมันแต่แสน
เอาตีเร็ว
พี่ขึ้นมาปะวะ
เร็วกับแตน เนี่ยผู้บินแซวๆอยู่
แต่
เต็มอยู่หัวมีแต่แสน
แต่กี่มาหาเราแล้วแต่ขี่ม้ากระตอดเจ็บไปจากปาก
เอ อแต่สิมาก็จะได้ขั้นตอนละเจ็บนะเฮ้ย
เลย
ไปบัดนี้ แต่ออกโลดถูก
มึงตอดกูกูกินลูกมึง
ผู้มงครับ
โอ้
ไปไปนั่ง
มึงข่ามองได้แล้วเจอแต่แล้วเนาะ
หมาไง
คนก็คือแตนอยู่
ลุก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 เลยไม่กลัวนะแค่นี้น่ะ แล้วเขามีพงมีของเอาไปหัว
เนาะเนาะเนาะ
เอาฮุบฮุบฮุบบัตรของจุ๊บเจ้าแห้งลายของข่อยเลยสิบอกค่ะนี่
คนคนคนหัวเลย
จักลายนี่ใช่
เบิ้ง ว้าจะว่ามันโบราณดิเขาไปเลาะเบิ้งแล้ว
เขาไปเลาะมึงแล้ว
เออ
ตื่นแต่เช้าน้ำพร้อมเด้อ ตื่นแต่เช้าน้ำพร้อมเด้อบัดเกียวของข่อยกะ
โอ้ยจะซ้ำเก่าเลยของข่อยยากล้านเถอะ
น่านน่านน่าน
มันมีพออ้าง
เนาะ
บ่ได้เด้อพี่น้องไม่ใช่ขี้น่ะของเพิ่นแล้วแหละเริ่มจะสิตื่นสวยแล้วบัดนี้
โอ้ยบ่ต้องห่วงอันนี้ข่อยเสียวข่าวจ้างนี่ข่อยบ่เอาของจ้าง
<laughs>
คอยเจอก่อนจ้า
ว่าอย่ากลัวเด้
บ่ให้น้องเฮ็ดซื่อๆนะเดี๋ยวนี้นะสิให้อยู่ดอกนะเดี๋ยวนี้
อื มตายตายตายพี่น้องจ๋า
บ่ให้เฮ็ดฟรีดอก
ไอ้ขี้เราบ่ได้ให้น้องเฮ็ดซื่อๆได้นี่เราจ้างเราสิเอาข้าวให้มื้อนี้ติ
ไม่อยากได้จักสอบเล่าบ้ามาก็ดู
ร้อยละสิบ
เนาะเจี๊ยบ
เขาพูดว่าก็จะไปไล่
อืม
จะได้ก็สิให้นะได้เลยนะ
บ่แล้ว
เฮ้ยตกไป
คอยนะ
ให้ผู้ให้ผู้อื่นแต่ว่า
คอยบ่ได้ว่าแนวนั้น
ทุกคน
คอยก็อยากอาศัยเจ้าว่าอยากตื่นแต่เช้าให้ตื่นแต่เช้าคือเฮ็ดคือกัน
มาต่อไปใส่ที่เดียว
มันอยากบ่อยากไว้แต่ที่มือเช้านี่
เพิ่นเพนว่าอยากหลานบัดนี้
มื่นตาก็
ของเพิ่นแล้วผัด
เอาเขาจะมัดแต่
บ่อยากขึ้น ดีเด้อเฮ้ย
อันนี้เชื่อแน่ แมทแมทเลย ไป
แต่ว่าคันเพิ่นเอาเขาจ้างแล้วเพิ่นสิตื่นสวยได้เนาะ
หุ้งขึ้นรถเนาะหุ้งขึ้นรถไทยวัน
อือ ตื่นสวยแล้วข่อยบ่ได้ตื่นแต่เช้า
บ่บัดอะไรบัดเฮาแต่เราหุบรถไทยโลก
ป้าติมาทันทีเลยกินหมดสามใหม่
กินน้ำรองรถ น้ำรองคอรถ
ไปบอกเขาซื้อมาอยู่ว่าเนาะอดได้บ่เนาะเจ็บ
กินแล้วนะน้อยอยู่หัวดำมาอยู่
ต้องว่าวรถมีแห้งอันนี้เขาได้กินของเย็นแล้วมีแห้งก็ได้
เอาเบียร์แล้ว
<laughs> บ่ให้เว้าอีกว่าเจ็บคอกับของมันเจ็บไปเนาะ
บ่ให้ว่าวันที่คอบ่
<laughs> ให้เว้าว่าแซ่บมีแฮงแล้ว
ใช่เลยอย่าเฮ็ดง่ายเลยเด้อ ว่าหุ่มหัวต่อกันเลย
บอกหน่อยถูกแล้ว
อิหยังมีขี้ฮุบใส่บ่หมดเจ้ากิ้วนะ
บ่มันตอกนี่
ตอบมันน้อยบ่
ออกฉันคือเนี่ย
ก็จะเฮ็ดมันใหญ่หลาย
เดี๋ยวคือเก้าจะเว้าเลยชุมเฮานะเฮ็ดเวียกนะมีแต่แปดโมงกูจังลงมือใดกะ บ่เคยไปที่เช้าดอก
คือมือดอก
พูนพูดแต่เช้าก็ตื่นๆอยู่
อีดกแหงเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมง
มันบักซองให้ช่วยกูมู
บ้านไก่เนาะ
มันบ่มีทางด่วนเลย น่ะพระเจ้ายังเกหยาคือกัน หญ้าละไม่มีจะกิน นี่นะมาทางให้ลงไปเลย ยิ่งยากใส่ถุงมือครับ เหี้ยจะกระถุงมือ ไปตรงนั้นเลย
อืม มาน้องมาแนงน้องล่ามาโนลาทอดไข่พี่น้องเอ้ยทอดแต่ทอดบ่ได้ไฟไหม้น้ำมันหมู <laughs> นี่คือข้าวตัดนะคะข้าวตัดข้าวว่านนะคะ สภาพก็จะเป็นเยี่ยงนี้แล้วค่ะ ผู้ฮุบก็ฮุบนะคะผู้มัดกับมัด ถ้าบอจังสั้น มันก็สิซ่าในการมัดก็เลยผู้ฮุบก็ฮุบ ตาแตกไม่มื่นเหรอ ลงมาช่วยนี่เออ กูบ่ให้เป็นเสี่ยวได้ ห่วย โอเคจ้ะพี่น้องค่ะ ตะเว้นคอยคำแหละค่ะ แต่การบ่ทันแล้วดอก
พอแล้ว
ไว้มืออื่นค่ะมือไอ้มือนี่ประมาณจะรถวะสามสี่รถบอก
ดีแล้วเหรอดีแล้ว
สี่รถค่ะสี่รถค่ะ
รถคันไทย
เมื่อยไปตามๆกันนางกระจอกระแจอยู่ค่ะไปติดตามคลิปพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะพี่น้องคลิปนี้เมื่อนี้วันนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้อยู่ทงหน้านี่แหละค่ะ
สวัสดี
ชุดขนข้าวค่ะ หายแล้วค่ะ <laughs> หายแล้ว จากมืออื่นพี่น้องไปแล้วจ้า
ไปแล้วไปแล้ว